สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เป็นกำลังใจให้หมอปลานะคะ แต่ขอติงเดชาหน่อยหนึ่งแค้นเคืองอะไรหมอปลาหรือ ถึงทำแบบนั้นทั้งเดชาทั้งอัจฉริยะพากันไลฟ์ ให้ร้ายหมอปลากับภรรยาดูหมิ่นทนายไพศาล พอใจแล้วใช่ไหม เดชาอัจฉริยะทำน้ำตาลูกผู้ชายไหลต่อหน้าคนทั้งประเทศ เขาช่วยคนแต่คุณฉวยโอกาสยุแยงให้เขาเดือดร้อน รักหวังดีกันทำไมไม่โทรหาหมอปลาติงให้ระวังเรื่องคำรู้ว่าเขาจะโดนฟ้อง ดันตั้งโพสต์ประจานแทนที่จะเตือนกันแบบนี้น่ะ เรียกหวังดี แต่ก่อนน่ะตอนอยากทำคดีชัยพล ทำไมโทรไปหาเขาได้ ตอนอยากเคลียร์คดีให้อัจฉริยะทำไมโทรหาได้เดชาคิดดูดีๆตัวเองนอกจากนั่งวิจารณ์ปากจุดๆๆทำอะไรให้สังคมบ้าง ทำแบบนี้ทำไม เดชาถามจริงๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสงสารหมอปลาจังเลยค่ะ ยากนะที่จะเห็นน้ำตาเขาน่ะสงสารหมอปลาแต่เอาใจช่วยตำรวจสู้ๆนะถัดมานะครับบอกว่าทำดีทำไปสาธุแต่ทำไมปลา ไปด่าพระด้วยส่วน ไอ้จุดๆๆน่ะ โหนช่างมันถัดมานะครับบอกว่าทำความดีขอชื่นชมส่วนทนายปากมอมน่ะอย่าไปใส่ใจค่ะถัดมานะครับบอกว่าจริงๆน้ำตาที่ไหลมันไม่น่าเกี่ยวกับ โดนคดีแต่โดนคนแบบเดชาแทงข้างหลังนี่แหละเจ็บใจสุดโทรหาตำรวจเสี่ยมอะไรหรือ ทำไมต้องรีบโทรหรือเห็นเป็นจังหวะจะเล่นงานได้ผูกใจเจ็บมาตั้งแต่คราวคดีชัยพลหรือไม่ ถัดมานะครับบอกว่า ลึกๆเถยน่ะคงแค้นหมอปลาที่พาลุงพลไปหาทนายตั้มฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทถัดมานะครับบอกว่าส่วนตัวแล้วน่ะ ผมไม่ชอบ หมอปลาแต่เรื่องนี้น่าเห็นใจแกนะสงสารทนายด้วย ไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่าให้กำลังใจละกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เราไม่ส่งเสริมและปกป้องคนดีคนเก่งคนกล้า และคนที่อ่อนแอถูกรังแกเราจะปกป้องส่งเสริมใคร จะส่งเสริมคนจันไรให้คอยข่มเหงรังแกคนอื่นต่อไปอย่างนั้นหรือ ยิ่งถ้าเป็นนักกฎหมาย เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายยิ่งต้องใช้ความรู้ความกล้าช่วยคนที่ควรต้องช่วย สมกับที่เราศรัทธาในวิชาชีพของเราซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าการที่เขาเอาเรื่องออกมาตีแผ่ แทนที่จะตรวจสอบหน่วยงานของตนและชำระสะสาง กลับออกมาแก้ต่างและจ้องจะหาเรื่องทำให้ ชวนคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถัดมานะครับบอกว่า ร่วมแรงร่วมใจช่วยหมอปลากันหน่อยครับทุกท่านถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยไม่ใช่ว่าแต่คนอื่นตัวเองทำอะไรดีหมด ทนายกันแทนที่จะรักกันสามัคคีกันถัดมานะครับบอกว่า เดี๋ยวนี้น่ะคนเรามีความคิดแปลกๆไม่รู้ผิดชอบชั่วดีกันแล้วค่ะ เห็นใจคนที่เขาตั้งใจทำความดีต่อไปใครเขาจะกล้าทำความดีคะถัดมานะครับบอกว่ากำจัดคนชั่วที่ถืออำนาจรัฐให้น้อยลงไปสักหนึ่งคนก็นับว่าเป็นกุศลต่อประชาชนได้หลายคนเพราะ พวกนี้น่ะสามารถก่อความเดือดร้อนให้ประชาชนได้มากมายถัดมานะครับบอกว่า นี่คือคำพูดที่ทุกคนต้องการจากทนายประชาชนไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่ทัศนคติความศรัทธาในอาชีพของทนาย แบบนี้แหละที่สังคมต้องการทนายในดวงใจของประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โปรดระวังมิจฉาชีพปลอมไลน์ทนายตั้มหลอกเอาเงินผู้เสียหาย ว่าวิ่งคดีได้อย่าหลงเชื่อนะคะสังเกตการพิมพ์ก็พอจะรู้ว่า ไม่มีความรู้ทางกฎหมายเลย พิมพ์ผิดมากมายแถมยังหยาบคายไม่ใช่วิสัยทนายตั้มเลยสักนิด จะติดต่อทนายตั้ม นัดตรงกับเบอร์สำนักงานที่หน้าเพจทนายตั้มนะคะ อีกวิธีง่ายๆที่จะเช็คว่าใช่ทนายตั้มตัวจริงไหม ให้ตั้งคำถามว่าป้ายานคือใคร ใครคือขวัญใจป้ายาน ป้ายานยานถึงไหน ถ้าตอบไม่ได้แบบว่า จะไปรู้พ่องมึงเลอ อันนั้นน่ะทนายตั้มของปลอมแน่นอนค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า แสดงเป็นตัวปลอม ได้กากมาก ถัดมานะครับบอกว่าผมอ่านแล้วขำ ในคำที่มันแนะนำครับ ถัดมานะครับบอกว่า เชื่อเลยเฟซปลอม ถัดมานะครับบอกว่าไปเรียน acting ที่เดียวกะมาดามกับไอ้สอนแน่ๆไม่ผ่านไม่ผ่าน ถัดมานะครับบอกว่า มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบเลยแฮะ ถัดมานะครับบอกว่าใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหง แบบนี้ไม่ใช่ทนายตั้มและ ถัดมานะครับบอกว่าแนะนำอีกวิธีหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่าทนายตั้มตัวจริงหรือเปล่า พิมพ์บอกไปว่าเป็ดกาก แล้วถ้าโดนกัดกลับ มั่นใจได้เลยว่าตัวจริง ถัดมานะครับบอกว่า เป็ดหมวกเครื่องบิน ถัดมานะครับบอกว่า เป็นตาย่านแท้ มีทนายปลอมนำทีนี้ ถัดมานะครับบอกว่า เฮ้อ มุกนี้ก็มาอีกแล้ว คนปลอม สงสัยจะเบื่อนอนบ้าน ถัดมานะครับบอกว่า เล่นแรงเกินไปแล้ว พวกไอ้มืด ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระ หลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ขอคำว่าสวัสดีจากลุงป้าก็พอ ผ่านมาปีกว่าที่ได้เขียนให้กำลังใจลุงพลและ FC ลุงทุกท่าน ถึงวันนี้ลุงป้ากับท่านทั้งหลายมีความสุขดี ผมจึงขอเขียนถึงน้อยลง ต่อไปนานๆจะลงสักโพสต์ ขอโทษเพื่อนเฟซ 2,179 ท่าน ผู้ติดตาม 5,983 ท่าน ผู้ขอมาเป็นเพื่อนที่ยังไม่ได้รับอีก 955 ท่าน และใน YouTube อีก 4,061 ท่าน เขียนเรื่องลุงทำให้รู้สึก ดีใจหลายเรื่องดังนี้ 1. เขียนให้ FC ลุงอ่านแล้วมีความสุข แต่การใช้กฎหมายผิดเพี้ยนทำให้ข้อเขียนและเพื่อน YouTube ที่วิเคราะห์ทุกท่านดูผิดไป คงต้องรอเวลาคดีจบถึงจะมีค่า 2. มีคนไลฟ์สดตำหนิลุงรุนแรง ห้ามลุงหลายอย่าง ผมจึงโพสต์ต่อว่าเขาเพื่อขอให้ลุงได้พูดคลายเครียดบ้าง 3. เมื่อมีคนไลฟ์สด ห้ามพูดถึงคดี ทำให้ YouTube ปั่นป่วน บางท่านร้องไห้ ผมก็เขียนบอกให้พูดต่อไปเพื่อช่วยลุง จึงมีคลิปเก่าออกมาช่วยลุงมากมาย 4. เขียนต่อว่าคนไลฟ์สด ตำหนิวงเล็บด่าด้วยอารมณ์รุนแรง ต่อหน่วยงานของรัฐ เพราะคนทำงานใกล้ลุงไม่ควรพูดการเมืองแบบนี้ 5. เขียนช่วยให้ YouTube 2-3 ท่าน ที่ขัดแย้งแรง กลับมาดีกัน 6. โพสต์นี้ ให้ชายคนหนึ่งรู้ว่าการไลฟ์สดด้วยอารมณ์ไม่ดีเช่น ตำหนิหน่วยงานรัฐ ตำหนิฝ่ายเดียวกัน และห้ามกระทำต่างๆ ซึ่งก็ได้ผล เพราะทำให้เขาปลง ตก และอ่อนลง สามารถนำไปใช้ตอนเป็นนักการเมืองที่ดี เพราะวงการนี้ ถ้าพูดไม่ถูกจังหวะก็อันตราย การหาเสียงภายหน้าจะได้ระวังขึ้นใจเย็นขึ้น คนเสียงดังฟังชัด เหมาะมากที่จะได้เข้าไปพูดในสภาด้วยสติ อย่าวู่วาม ข้อสำคัญอย่าเป็นคนหัวหมอ ขออวยพรให้ได้เป็นสสและได้ตำแหน่งต่อไป ขออภัยที่บางครั้งผมต้องโพสต์แรงนิด เพราะการทำให้คนวัยกลางคนอ่อนลงไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ถูกตำหนิจากหลายท่านก็ไม่เป็นไร ยังรักทุกท่าน แต่ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ